เขาร่วมกันนะพี่ขอชัดๆ
ก็ตอนแรกเขาว่าต่างคนต่างทำอะไร แต่หลังเขาก็ร่วมหมด
แล้วขอชัดๆเขาทั้งสองคนเนี่ยมีประมาณกี่เว็บพี่ไม่เอาเป็นร้อยเว็บกี่เว็บพอได้ไหม
จริงๆคือเขามีร้อยเว็บ
วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ หรือกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม มอบเอกสารหลักฐานต่อพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อร้องขอให้ตำรวจไซเบอร์ สืบสวนสอบสวนจับกุมดาราและไฮโซสาวค่ะโดยนายอัจฉริยะนะคะ ระบุว่าดาราสองคนเป็นดาราชายอักษรย่อพอพานอายุประมาณ สี่สิบ ปี ส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิง และไฮโซสาววัยรุ่นผมสั้น มีชื่อเล่นเป็นขนมชนิดหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ร่วมกันหุ้นเปิดเว็บพนันออนไลน์ประมาณ หนึ่งร้อย เว็บไซต์ รับแทงพนันทุกประเภท โดยเปิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบันค่ะการส่งมอบหลักฐานดาราและไฮโซพัวพันเว็บพนันออนไลน์ครั้งนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากมีผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้ จึงได้มอบให้กับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์รับไปสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมตัวมาดำเนินคดี ทั้งดาราและไฮโซมอมเมาประชาชน ซึ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายพนันออนไลน์ที่ไม่เคยปรากฏเป็นข่าวมาก่อนในอดีตทั้งดาราและไฮโซยังไม่มีฐานะร่ำรวยมาก แต่หลังจากทำธุรกิจเว็บพนันก็กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตา ด้านพลตำรวจตรีวิวัฒน์ระบุว่าหลังจากรับข้อมูลจากนายอัจฉริยะแล้วจะสั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ